สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้ผมมี วิทยุนี่มานำเสนอ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นที่ผมรีวิวตัววิทยุวอแดงตัวนี้ของ Spender มาแล้วนะครับ ฉบับจิ๋ว นะครับ ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับ ไอ ดี สองสี่หกสอง คลิปนี้เพื่อนๆให้ความสนใจเยอะเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นวอแดงที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ เนื่องจากกำลังส่งมันแค่ ศูนย์จุดห้า วัตต์ เอาไว้ใช้เวลาเดินทาง ต่างจังหวัดกับเพื่อนๆในในทริปอะไรเงี้ยระหว่างขับรถอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะเนื่องจากว่า ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับ มันค่อนข้างน้อยไปหน่อย วันนี้ผมมีตัวใหม่มานำเสนอนะครับ จริงๆตัวนี้ออกมาสักพักแล้วนี่นะครับ Spender เหมือนกันครับ ที ซี หนึ่ง เอช นะครับ ตัวนี้ Spender เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นวอดำนะครับ ไม่ใช่คลื่นของทหารหรือว่าตำรวจนะครับ เป็นลักษณะของการใช้ซิม นะครับ เป็นวิทยุที่มีซิมอยู่ข้างใน แล้วก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้เป็น Linux นะ เพื่อนบางคนอาจจะแบบเออเคยเห็นแล้วลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น Linux นะครับ ใส่ซิมก็ support สี่จี นะครับ ในแพ็กเกจเขาก็จะให้ตัวซิมมาด้วยแล้วนะครับ ใช้งานได้หนึ่งปีนะ ด้าน body มีอะไรบ้างผมให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ ก็คือมีหน้าจอที่เป็น แอล ซี ดี นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่เป็น แอล ซี ดี เห็นไหม นะครับ เป็นจอสีอะ แล้วก็บอกเลยว่า สามารถใช้งานในลักษณะของเปลี่ยนเป็นวิทยุวอได้แบบ เหมือนจริงๆอ่ะ นี่ กดให้ดู เห็นไหมไม่ได้หน่วงนะ บางคนอาจจะบอกว่าใช้พวก Zello อะไรประมาณนี้ในแอปพลิเคชันบนมือถือนะ ผมก็บอกเลยมันมีดีมีเสียนะครับ ในมือถือเองอ่ะมันก็จะเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ก็คือ Zello บนเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเจอปัญหาว่ามันมีอาการ delay เกิดขึ้น แต่ตัวนี้ของ Spender นะครับ ที ซี หนึ่ง เอส เซิร์ฟเวอร์อยู่ในไทยครับ เห็นไหมเร็วไหมให้ดู เห็นไหม เร็วป่ะ นี่ แทบจะทันทีอ่ะ เห็นไหมเนี่ยทดสอบนะ ทดสอบ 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 เร็วไหมผมเทียบกับวิทยุธรรมดาด้วยอ่ะเทียบให้ดูนะเนี่ยนะกดให้ดูเลยทดสอบให้ดูนะ กดดูกันคีย์อยู่ไหนวะอ่ะ ทดสอบ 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 นะบางจังหวะหายด้วยนะเห็นไหม ทดสอบ ทดสอบ นะกดแล้วพูดเลยไม่ได้ทดสอบ หายเห็นนะ แต่อันเนี้ยมันไวถึงขนาดไหนคิดดูดิ ทดสอบ ทดสอบ ไวไหม ก็บอกเลยว่ามันไม่ delay นะ ซิมที่เขาให้มาจะเป็นซิม เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างก็จะมีตัว Push to Talk อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มให้กดสั่งงานนะครับ ตัวเครื่องใช้งานในลักษณะของ เซตเป็นกรุ๊ปได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันมอนิเตอร์ผ่านเว็บนะครับ หรือว่าจะเอา ไอ ดี ตัวนี้ไปใช้ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เวลาเรา log on โดยที่แบบไม่ไม่ใช้ตัววิทยุตัวนี้นะครับ ก็คือทำได้ เออ ถือว่าครบมากๆนะครับ ส่วนปุ่มด้านข้างตัวนี้ก็คือตัวนี้ช่องนี้สำหรับใส่ไมค์กับหูฟังของตัว Spender ได้เลย ก็คือชุดมาตรฐานนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จจะเป็น Micro ยู เอส บี ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มสั่งงานก็เหมือนวิทยุมาตรฐานทั่วไป ทีนี้ข้างในมีอะไรให้เพื่อนๆดูก็ได้ แกะให้เพื่อนดู นี่ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ความจุเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์โอ้โห เหลือๆนะ จริงๆนะครับ แล้วก็ที่ใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับ ซิมเป็นซิม standard นะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ซิมเป็นซิม standard อยู่ตรงนี้เห็นไหมตอนซื้อก็จะให้มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีการนำเข้าที่ถูกต้องอยู่แล้วนะ โดย Spender ไม่ต้องห่วงครับอ่านะประมาณนั้น ซึ่งผมว่าตอบโจทย์ในการใช้งาน เพราะบางคนอาจจะบอกว่าใช้วิทยุวอเนี่ย บางครั้งจะเจอปัญหาบางอย่างนะครับ กับการเดินทางก็คือ เจอปัญหาว่ามันไม่ชัดเจน เวลาที่เราคุยกันไกลๆ ถูกไหมหรือว่าบางทีเราจะเจอปัญหาอีกเหมือนกันว่า ถ้าไม่มีสถานีแม่ข่ายเนี่ย มันก็จะกลายว่ามันส่งได้ไม่ไกลนะครับ ก็จะเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอมันเป็นวิทยุวอที่เป็นลักษณะแบบนี้ใส่ซิม มันคุยผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็วิ่งไปบน cellular network สี่จี เนี่ย เวลาเราคุยเนี่ยตราบเท่าที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะ ยังไงก็ชัด ยังไงก็คุยได้ คุยกันข้ามโลกได้ อย่างบางคนอาจจะบอกว่าไปใช้ในกิจกรรมบางประเภทในต่างประเทศได้ไหม บอกเลยว่าได้นะครับ ก็แค่เปลี่ยนซิมเท่านั้นเองก็ใช้ได้แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆ ที่สำคัญคือบางคนบอกเออแล้วมันใส่เป็นลักษณะของซิมแสดงว่ามันจะต้องมีปัญหาเรื่องของสัญญาณใช่ไหม ผมบอกแบบนี้นะครับว่าถ้ามือถือจับสัญญาณได้ตัวนี้ใช้ได้ และที่สำคัญตัวนี้จับสัญญาณดีกว่ามือถือด้วยซ้ำตรงที่อะไรเขามีเสาอากาศ มือถือมีเสาอากาศไหมมีครับ แต่เป็นเสาอากาศ built-in นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเสาอากาศที่เป็น external อยู่ข้างนอกเนี่ยงั้นการรับสัญญาณแน่นอนครับ ต้องรับสัญญาณได้ดีกว่าแน่ๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็การว่าถือว่าจับสัญญาณได้ดีเลย ในชุดก็จะมี station มาให้เราเสียบเพื่อชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ ก็หรือบางทีเราขี้เกียจจะพก station เวลาไปนอกสถานที่ก็ใช้เป็น micro ยู เอส บี ตรงนี้ก็ชาร์จได้เหมือนกัน ทุกอย่างนะครับในการที่จะ set up กลุ่ม set up การคุยทำได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าแอปพลิเคชันเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสะดวกมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีการต่อสาย ใช่ไหมเข้ามากับตัววิทยุแล้วก็ไปเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อ config อันนี้ไม่ต้องครับเซตตรงนี้ได้เลย และที่สำคัญคืออะไรมันมี จี พี เอส ในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยในศูนย์สั่งงานเนี่ยสามารถจะมอนิเตอร์ได้นะครับว่าไอ้ตัว ที ซี หนึ่ง เอช ตัวเนี้ยอยู่ที่ไหนเหมาะมากกับพวกขนส่งอะไรประมาณนี้มอนิเตอร์เกี่ยวกับ รถบรรทุกที่ขับอยู่นะสามารถจะ track ได้ว่า จี พี เอส หรือว่ารถตรงนี้อยู่ที่ไหน อันนี้เลยถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานมากกว่าการเป็นแค่วิววอลเท่านั้น นะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งเลย ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ จริงๆมันจะมี service ในการ สมัครใช้งานด้วยนะครับ ในเรื่องของการบอกตำแหน่ง นะครับ จะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะ แต่ว่าถ้าเผื่อเราใช้ในแพ็กเกจธรรมดาก็คือฟรีตลอดชีพนะประมาณนั้นนะครับ ก็ ไม่ไม่สามารถจะ track จี พี เอส ได้นะครับ แต่ถ้าเผื่อต้องการจะ track ตามพวก ธุรกิจที่ต้องการจะดูในเรื่องของ จี พี เอส ก็มีเสียค่าบริการรายปี ถ้าผมจำได้รู้สึกว่าเป็นปีละ ห้าร้อย บาทนะครับนี่ ถือว่าเจ๋งเลยนะ ตอบโจทย์ในการใช้งานอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อที่ไหนนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าซื้อจากที่ไหน นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการใช้งานตัววิทยุวอที่เป็นวิทยุสื่อสารลักษณะที่เป็นซิมนั่นเองนะครับ มันก็จะมีความชัดเจนในการใช้งาน กับอีกหนึ่งข้อดีนะครับสำหรับตัววิทยุ Spender ที ซี หนึ่ง เอช นะครับก็คือมันสามารถคุยแบบ private ได้จริง ๆ คือส่วนตัวสุดๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วพวกวิทยุวอจะเป็นคลื่นแดงหรือคลื่นดำก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะใส่ ตัวโทนเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือว่าอนาล็อกก็แล้วแต่ใส่โทนไว้ยังไง มันถูกสแกนแล้วก็สามารถจะเข้ามาได้อยู่ดี มันก็มีโอกาสที่แบบจะมีการกวนสัญญาณกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มันก็เหมือนจะไม่ค่อยจะส่วนตัวเท่าไหร่เวลาที่เราจะคุยอะไรที่เป็นความลับจริงๆ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้โทนที่เราเปิดอยู่เนี่ย มีคนสแกนมาตรงแล้วเจอเราแล้วหรือยังถูกไหมมันก็จะเป็นปัญหาอันหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือสัญญาณที่มันถูกกดคีย์ทับซ้อนกันเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ระยะทางในการสื่อสารของตัววิทยุ ที่เป็นคลื่นดำเอ่อเป็นเครื่องเครื่องดำหรือเครื่องแดงเนี่ยมันจะสั้นลงนะครับแต่ว่าปัญหาพวกนั้นจะไม่เกิดเลยกับตัววิทยุ Spender นะครับ ที ซี หนึ่ง เอช บอกเลยว่าอันนี้ไม่เจอนะเพราะว่ามันคือการใช้งานที่ในโครงข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจัดสรร channel ไว้อย่างลงตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเขาเรียกการคร่อมกันของสัญญาณเวลาแบบกดคีย์ค้างอะไรไม่มีผลครับใช้งานได้ปกติเลย ฟีเจอร์อีกอันหนึ่งที่ดูน่าสนใจมากก็คือว่ามันมี log นะครับในการที่เราสามารถจะ เก็บเอาไว้ได้นะครับในเรื่องของเสียงครับที่เราพูดคุยกัน นะครับสามารถเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะครับนะตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้มอนิเตอร์ในการพูดคุยนะครับโดยที่สามารถที่จะ ฟังบนหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งสมมติว่าคนขับรถมีการแบบ พูดอะไรไม่เหมาะสมหรือหลักฐานในการพูดคุยและมีการลบที่ตัววิทยุวอไปตัวเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ลบด้วยนะครับสามารถที่จะ track ในส่วนของคำพูดพวกนี้ได้ด้วยนะครับเหมือน ไอ วี อาร์ เหมือน call center เลยนะอันนี้ถือว่าฟีเจอร์ตัวนี้ครบมากนะตัวนี้นะครับตอบโจทย์ในการใช้งาน สามารถที่จะเข้าไปมอนิเตอร์ในการฟังได้ด้วยนะครับว่า เราพูดอะไรไว้บ้างในตัวตัวเครื่องนะครับเนี่ยครับอย่างผมผมให้เพื่อนๆดู จอเห็นยากนิดนึงเห็นไหมมันจะมี list นะครับที่เราสามารถดูได้ เห็นไหม ว่า มีการพูดคุยอะไรไว้บ้างนะครับผมกดโอเคไปเพื่อฟัง นะ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผม play ให้ฟังดู
ทดสอบหนึ่งสองสาม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าก็จะมี record เรื่องพวกนี้เก็บอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ครับก็ถึงบอกนะครับว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ในการใช้งานมากกว่าวิทยุพวกนี้เยอะเลยนะ ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งในการพิจารณาเพื่อเลือกซื้อครับ ในหน้าเว็บไซต์นะครับของ Spender Network เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าสามารถจะ manage จัดการได้หลากหลายแบบมากๆนะครับทั้ง user manage นะครับแก้คงแก้ไขในเรื่องของรายละเอียด user password นะครับ หรือว่าจะสร้างพวกกลุ่มอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นนะครับ ว่าจะสามารถสร้างกลุ่มได้ด้วย นะครับดู group list นะครับหรือว่าจะเข้าไป modify group นะครับจากตัวอย่างเนี้ยเป็นเครื่องทดสอบนะครับ ผมก็มี user group ที่ชื่อว่า YouTube ตรงนี้เข้าไปดู member ข้างในก็จะเห็นว่าข้างในมี member อยู่ สอง เครื่องด้วยกันนะครับที่ใช้ในการทดสอบ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับตอนอย่างตอนนี้ก็จะเห็นเลยว่า user ตอนนี้ออฟไลน์อยู่ นะครับ default group เป็น YouTube นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดส่วนอื่นๆในนี้ได้อีกนะครับ หรือแม้กระทั่งเราเข้าไปดูในส่วนของ audio list นะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เราดูที่บนเครื่องใช่ไหมว่า บนเครื่องมันมีตัวไฟล์เสียงที่ถูกเซฟเอาไว้นะครับ ในนี้ก็จะสามารถดูได้เหมือนกันนะ ผมวิวให้ดูแล้วกัน เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น audio list ที่อยู่ในนี้นะครับ ทั้ง user ที่ หนึ่ง user ที่สองนะครับ ในการพูดคุยก็จะเห็นว่ามีการกดคีย์กันไว้กี่วินาทีในนี้บอกหมดครับ หรือว่ากดคีย์แล้วไม่พูดก็มีเหมือนกัน ดาวน์โหลดไฟล์เสียงออกมาใช้ในการเป็นหลักฐานยืนยันในเรื่องของเสียงที่พูดด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าครบครบครันมากนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปดาวน์โหลดอะไรจากตัวเครื่องนะครับ จากในหน้าเว็บ Manage ตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็เป็นเว็บที่ใช้ในการ manage ของตัวเครื่องแบบง่ายมากครับ นะครับวันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆได้ทราบผมมีอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า กับ Spender TC หนึ่ง H ครับ